สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน Mc Mocyc นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองก็ถ้าเกิดหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองสักหนึ่งร้านนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอแนะนำว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามาลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับ อย่างวันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคลิป รถรอบคันนะครับกับเจ้า Forza สามร้อยนะครับคันนี้เป็นตัว Gen แรกนะครับผมแต่รถคันนี้เป็นจด ปีทะเบียนเอ่อปีจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับรถบ้านสายจอดเลยนะครับวิ่งไปเพียงแค่หลัก หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถ รอบๆคันกันนะครับว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแต่บอกได้เลยว่าใครที่กำลังหา Forza ตัวนี้นะครับสภาพคันนี้เรียกได้ว่าสวยเลยนะครับผม รถเป็นสีดำด้านนะครับอ่าทุกอย่างคันนี้คือจะเดิมๆหมดเลยนะตั้งแต่กระจกมองข้างนะครับชิลนะครับ อ่าส่วนตรงไฟเลี้ยวนะครับนี่ไม่มีตำหนินะครับผมไฟหน้าข้างนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้างขวานะครับอ่านี่นะครับ ส่วนชุดสีนะครับอ่าถ้ารถคันนี้มีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับอ่าบางโคนหน้านะครับด้านหน้านะครับนี่มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับแต่โดยรวมถือว่าสวยนะครับผมแล้วก็ลองดูด้านในนะครับนี่ตรงโครงต่างๆนะครับสีสวยเลยนะครับ อ่านี่นะครับหม้อน้ำด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับไม่มีรอยงัดยางนะครับอันนี้ยางยังคงเป็นยางเดิมนะครับ อ่านี่ดอกยางเดิมจากโรงงานมาอย่างนี้นะครับ จานเบรกรถนะครับผิวสัมผัสของจานคือยังเนียนนะครับแล้วก็จานยังมีความหนานะครับผม ปั๊มเบรกได้มาปั๊มหน้าสาม pot นะครับระบบเบรกเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ มาดูที่ชุดสีด้านข้างฝั่งนี้นะครับอ่าชุดสีด้านข้างฝั่งนี้จะมีตำหนิหนึ่งชิ้นนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นเหมือนรอยเอ่อรถคันอื่นเขามาข่วนนะครับอาจจะมาโดนหรือว่าเดินมาเฉี่ยวตรงนี้นะครับอาจจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับแต่แผลไม่ลึกนะครับแผลไม่ลึกเอ่ออารมณ์เหมือนประมาณสีโดนเอ่อโดนขูดสีมากกว่านะครับ อ่าแล้วก็ใต้ท้องนะครับไม่มีรอยกระแทกกับฟุตบาทนะครับผมฝั่งนี้สีสวยนะครับ อ่าลองดูได้เลยนะครับ ท่อรถยังเป็นท่อเดิมนะครับคอท่อสีสวยๆอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ชุดสีด้านหลังนะครับไม่มีรอยตำหนิที่เกิดจากการล้มนะครับนี่ ตัวฟอนต์ทุกตัวยังมีให้ครบนะครับนี่ลองดูได้เลยนะครับ ส่วนจับมือด้านหลังนะครับจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับบริเวณนี้นะครับอ่าอันนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ รถจะมีรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าอย่างบริเวณนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ รถมีตำหนิตรงไหนผมหาให้เลยนะครับแปลกมากนะครับเป็นร้านที่รถมีตำหนิตรงไหนหาให้ลูกค้าเลยนะครับอ่านี่นะครับด้านหลังฝั่งนี้สีสวยนะครับ โช้คหลังยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับรถคันนี้อย่างที่บอกเลยค่อนข้างที่จะเดิมทั้งคันนะครับ ฝาครอบกรองอากาศฝาครอบสายพานนะครับอ่าสวยนะครับ ต่อกันที่ชุดสีด้านหน้านะครับอ่าชุดสีด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะครับ ใต้ท้องเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยกระแทกกับฟุตบาท ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์รถกันบ้างกุญแจรถมีมาให้สองดอกนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ ไมล์รถตอนนี้นะครับไมล์แท้วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับนี่ตัว C เลยนะครับเย็นๆนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์กันนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ไฟขึ้นพร้อมทำงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอามือกำเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทชึ่งเดียวติดเรียบร้อยนะครับอ่านี่นะครับ เวลาดูรถที่ถูกต้องนะครับหลังจากที่ผมสตาร์ทใหม่ๆนะครับจะสังเกตได้เลยว่าผมจะไม่บิดคันเร่งช่วยนะครับมืออีกข้างหนึ่งอยู่นี่นะครับอ่าแล้วก็ให้ลองสังเกตที่รอบเครื่องยนต์นะครับ อ่าจะสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์เดินเบานิ่งเลยนะครับนี่รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อกันแบบใกล้ๆนะครับ อ่านี่นะครับลองฟังเสียงท่อใกล้ๆตัวรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ คันเร่งเรียกได้ว่าบิดติดมือเลยนะครับผมเดี๋ยวลองดูตอนที่ผมบิดคันเร่งนะอ่าแล้วก็ลองดูตรงมาตรวัดนะครับผม เนี่ยคันเร่งบิดติดมือเลยนะครับ โอเคต่อมาเรามาไล่เช็คเรื่องของระบบไฟกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเช็คหลอดไฟทั้งสองข้างเลยด้วยไฟฉุกเฉินนะครับอ่า ไฟหน้าติดปกตินะครับทั้งสองดวงเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับติดทั้งสองข้างเลยนะครับผมเดี๋ยวมาไล่เช็คไฟสูงอ่าอันนี้คือเปิดไฟต่ำอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดไฟสูง อ่านี่นะครับไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำนะครับโอเค ทีนี้ มาดูว่ารถสายจอดนะครับใต้เบาะยังค้างได้อยู่ไหมนะครับเพราะปกติแล้ว รถ Forza สามร้อย เป็นที่รู้กันเลยนะครับว่าถ้าใช้งานบ่อยๆนะครับเบาะจะค้างแบบนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้คือเบาะยังค้างได้อยู่เลยนะครับนี่มือไม่ได้จับเลยนะครับอันนี้คือเปิดขึ้นมาปุ๊บเบาะยังสามารถค้างได้ปกติเลยนะครับส่วนใต้เบาะรถนะครับมีอุปกรณ์มาให้ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องมือนะครับพวกไขควงบล็อกหัวเทียนอยู่ในนี้นะครับ ภาษีพรบรถยังไม่ขาดนะครับถึงปีหกห้าเลยนะครับมกราหกห้านะครับผมแล้วก็มี book service นะครับกับคู่มือการใช้งานรถอยู่ในซองนี้นะครับผมแล้วก็มีสายรัดเอ่อหมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับอ่ะกุญแจรถอย่างที่บอกเลยมีสองดอกนะครับ อ่ารถสวยๆแบบนี้นะครับ มาฟังคะแนนกันดีกว่านะครับ ก็รถคันนี้นะครับโดยรวมจะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับบริเวณด้านหน้ากับด้านท้ายนิดนึงนะครับเป็นเหมือนรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับ แต่รับประกันได้เลยว่าไม่มีรอยล้มชนหนักแน่นอนนะครับผมส่วนคะแนนคันนี้ผมให้เลยนะครับชุดสีโดยรวมสภาพเครื่องอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องราคานะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับวิ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลทุกอย่างมีให้ครบหมดนะครับสายจอดจริงๆคันนี้ราคาเสนอขายถูกๆเลยเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผมแล้วก็ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับ หรือถ้าเกิดหากใครอยากจะลองมาดูรถคันจริงก่อนนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกนะครับก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับแล้วก็ ลูกค้ายังสามารถเข้าไปดูผลงานซื้อขายรถของผมได้นะครับในแฟนเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับหรือจะเข้าไปดูรถคันอื่นๆของทางร้านก็ได้นะครับสามารถไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท เน็ต นะครับก็จะมีรถลงขายอยู่ในนั้นหลายคันเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ขอโฆษณานิดนึงนะครับใครมีความต้องการที่อยากจะขายรถด่วนนะครับสามารถทักไลน์มาขายรถให้กับผมได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี สองพันสิบแปด มีตัวแอดนำหน้าเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความเอาไว้ให้นะครับ ส่งรูปรถมาตีราคาผมนะครับผมไปรับซื้อให้ถึงบ้านนะครับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับรถติดผ่อนติดไฟแนนซ์นะครับก็รับปิดบัญชีให้นะครับผมอ่ะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะขายรถให้กับผมนะครับรับทุกรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับรถจ่ายตลาดนะครับยัน Forza สามร้อยนะครับ X-Max อะไรพวกนี้รับหมดเลยนะครับขอให้รถเอ่อรถสวยก็พอแล้วนะครับขอรับแบบนี้ดีกันนะครับผมโอเคไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Forza คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนะครับ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับใครหา Forza Gen นี้อยู่นะครับรีบเลยนะครับเพราะบอกได้เลยว่าหายากนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วแล้วยิ่งสภาพสวยๆวิ่งน้อยๆแบบนี้โอ้โหหายากเข้าไปใหญ่นะครับโอเคไงก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับ